ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับทางการเบอร์ลี่เซนเจมส์แทฟเฟิร์ดนายทวารคนใหม่ เบอร์ลี่ทีมน้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดแจงคว้าตัวเจมส์แทฟเฟิร์ดผู้รักษาประตูเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมโดยควักกระเป๋าจ่ายค่าตัวมือกาววัย ยี่สิบ ปีให้กับเรือใบสีฟ้าเป็นจำนวนเงิน สิบเก้า ล้านปอนด์หรือราว แปดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท แทรฟฟอร์ดจะไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยและถูกส่งให้กับโบตันยืมไปเฝ้าเสาในฤดูกาลก่อนโดยเขามีผลงานเก็บไป ยี่สิบสอง คลีนชีตจากการลงสนามให้กับสโมสรในลีกวัน สี่สิบห้า นัดและที่สำคัญเขาเพิ่งช่วยทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์ยูโรมาครองได้หมาดๆเมื่อเดือนก่อนโดยตลอดทั้ง หก นัดที่ลงทำศึกแทฟเฟิร์ดไม่เคยเสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวซึ่งเป็นครั้งแรกของทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเนื่องจากไม่เคยมีนายทวารคนไหนสร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่งขนาดนี้มาก่อนขณะที่ล่าสุดเบอร์ลี่ของกุนซือแวงซองกอมปานีอดีตกัปตันทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศสัญญาดึงทรัฟเฟิร์ดมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยโดยไม่มีการเปิดเผยค่าตัวแต่เดลิเมลรายงานว่าเดอะคาเรสจ่ายค่าตัวนักเตะเป็นจำนวนเงิน สิบเก้า ล้านปอนด์ขณะเดียวกันทรัฟเฟิร์ดเป็นการเสริมทัพรายที่สี่ในช่วงซัมเมอร์นี้ของทีมทีมแชมเปี้ยนชิพต่อจากเซเกอัมดูนีจอร์แดนเบเยอร์และดาร่าโอเชโดยจอมเซฟตารุ่งจะลงปากกากับสังเวียนแข้งเทิร์ฟมัวเป็นเวลา สี่ ปี ด้านกอมปานีกุนซือชาวเบลเยียมเอ่ยถึงสมาชิกใหม่รายล่าสุดว่าเราเซ็นสัญญากับเด็กหนุ่มที่มีความสามารถยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีบุคลิกที่ยิ่งใหญ่อีกด้วยเจมส์มีฟอร์มที่น่าประทับใจเขามีความมั่นใจเกินอายุคนส่วนใหญ่ได้เห็นแล้วว่าเขาประสบความสำเร็จในอาชีพกอมปานีกล่าวแหละครับ ชูสละครับทางการบอลหมัดคว้าแบ็กทีมชาติฮังการีเสริมทัพรายที่สาม บอลหมัดเปิดตัวมิลอสเคอร์เคสแบ็กฮังการีเป็นแข้งรายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากจัสตินไคลเวิร์ดและก็โรแมงฟาฟตามลำดับบอลหมัดสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการีมาจากอาเซตอักมาอย่างเป็นทางการแล้วโดยเดอะเชอรี่ไม่ได้เปิดเผยเรื่องรายละเอียดและค่าตัวของดาวเตะวัย สิบเก้า ปีแต่สื่อเมืองผู้ดีคาดว่าอยู่ที่ราว สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทและเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด เคอร์เคสเป็นนักเตะรายที่สามที่บอร์นมัธดึงมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากจัสตินไคเวิร์ดที่ได้มาจากโรม่าแล้วก็โรแมงฟาฟที่คว้ามาจากโอลิมปิกลียงทางนี้เคอร์เคสย้ายจากเอซีมิลานมาอยู่กับอักมาในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง และได้ลงเล่นไป ห้าสิบสอง นัดในทุกรายการในฤดูกาลที่แล้วรวมทั้งติดทีมชาติฮังการีไปแล้ว แปด เกม ฉูซะแล้วครับแบงชาแมงเมนดี้ได้สังกัดใหม่ซบทีมลีกเอิง แบงชาแมงเมนดี้อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ย้ายซบลอริยงเรียบร้อยหลังโดนเรือใบสีฟ้าปล่อยออกจากทีมและต้องต่อสู้คดีฉาวมานานถึงสองปีลอริยงสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันว่าคว้าตัวเบงชาแมงเมนดี้แบ็กซ้ายชาวเมืองหอมมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วโดยเมนดี้ในวัย ยี่สิบเก้า ปีกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนตกลงสัญญากับลอริยงเป็นเวลา สอง ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้าเมนดี้จะได้สวมเสื้อเบอร์ ห้า ให้กับลอริยงและได้ลงซ้อมกับต้นสังกัดใหม่แล้วด้วยโดยเจ้าตัวคุ้นเคยกับลีกเอิงอยู่แล้วหลังจากเริ่มค้าแข่งกับเลออาฟก่อนไปอยู่กับโอลิมปิกมาร์เซยโมนาโกและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับเมนดี้เพิ่งกลับมาเป็นผู้บริสุทธิ์อีกครั้งหลังศาลตัดสินไม่มีความผิดคดีข่มขืนหรือกระทำชำเราในทุกข้อกล่าวหาหลังจากโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ